มองดวงจันทร์บนฟ้าน้ำตาก็ไหลขึ้นมา เห็นภาพเธออยู่บนนภาคงไม่มีทางจะได้เธอมา ก็เรามันไม่มีวาสนา ดวงจันทร์จันทร์เจ้าเอ๋ยฉันควรจะทำเช่นไร ฝากเธอช่วยกระซิบถึงคนที่อยู่แสนไกล ก็ในเมื่อความจริงฉันไม่มีวันได้ครอบครอง ฟังฉันหน่อยได้ไหมโอ้ดวงจันทร์ฉันขอวอนทำได้เพียงอิจฉาคนที่ได้นอนกอดเธอ ก็คงจะมีพร้อมทั้งเงินทองและเลิศเลอ ยิ่งทางน้ำตาที่เห็นเธอมีความสุขเหมือนฝันในยามนิทราอย่าได้มีใครมาปลุกได้รักเธอในความฝันก็พอถึงแม้ว่าฉันต้องปวดร้าวอีกสักเท่าไรก็ยอม แม้เนิ่นนานที่จะไม่เปลี่ยนไปนั่งมองดวงจันทร์ไม่ไปไหน อยากให้โลกนี้ไม่มีดวงจันทร์จะได้ไม่ต้องมานั่งคิดถึงเธอทุกวัน วอนให้สายลมช่วยพัดพาไป พัดเอาความคิดถึงฉันลอยล่องไป อยากให้โลกนี้ไม่มีดวงจันทร์จะได้ไม่ต้องมานั่งคิดถึงเธอทุกวัน วอนให้สายลมช่วยพัดพาไป พัดเอาความคิดถึงฉันลอยล่องไปไป ดวงเดือนทั้งสาดแสงแวววาวระยับตา ทุกวันฉันอธิษฐานคอยแสงนั้นลับลา เธอก็เหมาะสมกับคนที่ควรคู่เธอ ฉันได้แต่บอกตัวเองกับความจริงที่ต้องเจอเป็นคนเดินดินกินข้าวแกงไม่มีปัญญาไปหาแหวนเพชรให้ใคร มีเพียงความจริงใจเท่านั้นที่มอบให้ไป เกิดใหม่กี่ครั้งก็คงไม่ดีเหมือนเขา จะมีบางครั้งไหมและใครสักคนที่จะรู้สึกเหมือนเรา แล้วจะเป็นไปได้ไหมถ้าหากไม่มีดวงจันทร์เพราะฉันคิดถึงเธอในทุกๆครั้งที่เห็นมัน อยากจะลืมแต่มันก็ทำไม่ได้ให้ร้องไห้สักกี่ครั้งแต่มันก็ยังไม่หายได้รักเธอในความฝันก็พอถึงแม้ว่าฉันต้องปวดร้าวอีกสักเท่าไรก็ยอม แม้เนิ่นนานที่จะไม่เปลี่ยนไปนั่งมองดวงจันทร์ไม่ไปไหน อยากให้โลกนี้ไม่มีดวงจันทร์จะได้ไม่ต้องมานั่งคิดถึงเธอทุกวัน วอนให้สายลมช่วยพัดพาไป พัดเอาความคิดถึงฉันลอยล่องไป อยากให้โลกนี้ไม่มีดวงจันทร์จะได้ไม่ต้องมานั่งคิดถึงเธอทุกวันวอนให้สายลมช่วยพัดพาไป พัดเอาความคิดถึงฉันลอยล่องไป ไป ทุกครั้งที่มองฉันเฝ้านึกถึงแต่เธอ ยามที่เห็นดวงจันทร์มันทรมานเหลือเกิน อยากให้โลกนี้ไม่มีดวงจันทร์ จะได้ไม่ต้องมานั่งคิดถึงเธอทุกวัน วอนให้สายลมช่วยพัดพาไป พัดเอาความคิดถึงฉันลอยล่องไป อยากให้โลกนี้ไม่มีดวงจันทร์ จะได้ไม่ต้องมานั่งคิดถึงเธอทุกวัน วอนให้สายลมช่วยพัดพาไป พัดเอาความคิดถึงฉันลอยล่องไป ไป